ผู้หญิงคนนี้ถูกตัดสินจำคุก 7 ปีในข้อหาทำให้เสียชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจ วันนี้เธอได้รับโทรศัพท์จากพี่ชายของเธอ พี่ชายบอกว่าแม่เพิ่งเสียชีวิต พี่จ่ายค่าประกันตัวตำรวจไปแล้วหนูกลับบ้านได้สัก2-3 วันเถอะ แอนนากำลังจำอยู่ในห้วงความคิด น้ำตาสองตาเดินหาผู้คุมเรือนจำ ผู้คุมให้โทรศัพท์เคลื่อนที่กับเครื่องระบุตำแหน่งให้เธอ แล้วสั่งให้เธอกลับเรือนจำโดยสมัครใจภายใน 3 วัน ถ้าไม่เช่นนั้นผลที่ตามมาจะเกิดกับตัวเธอเอง แอนนาเปลี่ยนชุดธรรมดาและขึ้นรถบัสไปฮานอย เธอมองออกไปนอกหน้าต่างดวงตาของเธอสงบอย่างน่าประหลาด เธอหวนคิดถึงความทรงจำเก่า ขณะนี้มีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นรถ เขาลืมเอากระเป๋าสตางค์มาเลย ไม่มีเงินจ่ายค่ารถ ฉันมองลงไปด้านล่าง เห็นหญิงสาวเป็นคนเอเชียเหมือนกัน เลยเข้าไปยืมเงิน มองผู้ชายแปลกหน้าตรงหน้า แอนนายังคงระมัดระวังตัวอยู่บ้าง หลังจากกลังเลอยู่ครู่หนึ่งเธอยังคงเปิดกระเป๋าสตางค์และมอบเหรียญให้เขา2-3 เหรียญ ระหว่างทาง คนสองคนคุยกัน เขาสัญญาว่าจะคืนเงินค่ารถบัสให้ ยังถอดนาฬิกาออกแล้วมอบให้แก่เธอ รถจอดอย่างเร็วมาก ลงจากรถผู้ชายคนนั้นยื่นกระดาษให้เธอ มันมีหมายเลขโทรศัพท์ของเขาเขียนอยู่ แต่ทันทีที่หันหัวเธอก็โยนทิ้งไป ไม่นานแอนนาก็กลับถึงบ้าน แอนนา มานี่สิหนู ทั้งครอบครัวต้อนรับเธออย่างอบอุ่น พวกเขาล้อมเธอและถามเธอ แต่คนพวกนี้ก็รีบเผยโฉมหน้าที่แท้จริงอย่างรวดเร็ว จ่ายค่าประกันตัวแล้วจะออกไปได้หรือ ใช่แล้วฆ่าคนเป็นอครั้งแรกนี่แหละ แอนนายังไม่ทันดื่มน้ำ พี่ชายบอกอยากแบ่งมรดกที่แม่ฝากไว้ พี่ชายสองคนเซ็นแล้วแต่เธอยังไม่เซ็น ดูเหมือนว่าพี่ชายของเธอจะประกันตัวเธอด้วยเหตุผล แอนนาไม่พูดอะไรแค่รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยในใจ 5 ปีแล้วที่พี่น้องไม่ได้เจอกัน แต่การพบเจอครั้งนี้ พี่ชายของเธอไม่สนใจว่าเธอมีชีวิตอย่างไร เธอสัมผัสได้ถึงความเย็นชาอันน่าสะพรึงกลัวในส่วนลึกของครอบครัวเธอ แอนนาออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วเจอผู้ชายคนหนึ่ง เขาคือรักแรกของเธอชื่อหวังจิง หวังจิงก็เห็นเธอด้วย แต่พูดได้ไม่กี่คำ สีหน้าของแอนนาดูสับสนเล็กน้อย เพราะในใจเธอเข้าใจว่าเป็นเพราะผู้ชายคนนี้ทำให้เธอฆ่าสามีของเธอโดยไม่ตั้งใจ ผู้ชายคนนี้กำลังอาบน้ำ มีผู้หญิงอยู่ในห้องด้วย เธอปรับเสื้อผ้า วางเช็คบนโต๊ะแล้วบอกลาผู้ชายคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นเพิ่งจากไปเขาก็ออกมาดู ร่างกายที่สมบูรณ์แบบจริง ใช่แล้วเขาเป็นจิกโกโล เพราะหล่อก็เลยถูกเลี้ยงด้วยสาว แต่คราวนี้ถูกสามีของพี่สาวเศรษฐีค้นพบ สามีของเธอเริ่มไล่ล่าเขา ผู้ชายคนนี้วิ่งหนีไปทันที เดินออกประตูยังคิดว่าจะซ่อนที่ไหน บังเอิญเขาเจอแอนนา ฮุนคืนเงินรถบัสเมื่อวันก่อนให้เธอ แต่แอนนาบอกว่า อยากไปที่โรงแรมไหม ฮุนตอบด้วยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ เขากลับมาถึงโรงแรมแล้ว เริ่มถอดเสื้อออก แอนนายังคงครุ่นคิดอยู่ลึก เธออยากปล่อยตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายก่อนต้องกลับเรือนจำ แต่เร็วมากเธอก็เสียดาย เลยผลักผู้ชายคนนั้นออกไป ฮุนแต่งตัวแล้วแอนนาบอกเขาว่าขอโทษ แต่ฮุนบอกว่าครั้งแรกทำให้ลูกค้าพอใจไม่ได้ เลยส่งเสริมให้คุณ
I'll give you a discount for today.
ความตึงเครียดในอากาศบรรเทาลงบ้างในทันที ทั้งสองเดินออกจากโรงแรมและเดินไปตามถนนชิคาโก คนหนึ่งกำลังจะกลับเข้าคุก คนหนึ่งกำลังถูกล่า ทั้งสองเดินไปด้วยกันอย่างไร้จุดหมาย พวกเขาเดินไปตามถนนด้วยกัน ทานอาหารเย็นด้วยกันล่องเรือด้วยกัน และไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกัน คู่รักทะเลาะวิวาทกันข้างนอก ทั้งสองยังเล่นเกมสวมบทบาทด้วยกัน พี่ต้องกลับแล้ว จากนี้ไปความสุขของหนูอยู่ที่การตัดสินใจของหนู ทำไมพี่โหดร้ายจัง
Cruel.
เบื่อการเล่นแล้วคนสองคนก็นั่งที่ป้ายรถเมล์แอนนาใช้ภาษาเวียดนามเล่าเรื่องในอดีตของเธอเอง คุณไม่เข้าใจแต่ยังฟังอย่างอดทน วันสนุกจบลงอย่างรวดเร็ว ช่วงเวลาแห่งการจากลาแอนนาได้ริเริ่มที่จะกอดเขา แล้วบอกเขาสักคำ ไปกับแขกวันละเท่าไหร่
With someone.
เธอหยิบเงินล้านจากกระเป๋าของเธอไปมอบให้กับผู้ชายคนนี้ คุณมองมาที่เธอโดยไม่พูดอะไร เขาไม่อยากให้ความรู้สึกนี้กลายเป็นธุรกรรม เขาหยิบเงิน 20 ดอลลาร์ออกจากกระเป๋าและถือนาฬิกาแล้ววางบนมือเธอ 20 ดอลลาร์เพื่อคืนเงินค่ารถบัสของเธอ ส่วนนาฬิกานี้พี่มีธุระด่วน ต้องจัดการกรุณารอพี่ที่นี่10 นาที แอนนาไม่ยอม เพราะอดีตทำให้เธอไม่ไว้ใจผู้ชายอีกต่อไปในงานศพแม่ของเธอ เพื่อนสนิทของพี่ชายเป็นรักแรกของแอนนามาเยี่ยม ถ้าไม่ใช่เพราะเขาเธอคงไม่ติดคุกมา7 ปีแน่ และผู้ชายที่เพิ่งพบคุณก็มา แอนนาแปลกใจเล็กน้อยแต่ก็ยังแนะนำให้พี่ชายของเธอ หลังงานศพเธอกับคุณนั่งทานอาหารด้วยกัน รักแรกหวังจริงและภรรยาของเขาก็มา ภรรยาไม่รู้ว่าแอนนายังอยู่ในประโยค จึงถามว่าตอนนี้เธอทำงานอะไรที่ไหน แอนนาฟังแล้วไม่รู้จะตอบยังไง ใช่ หนูออกจากที่นี่ไป นานแล้ว คุณเข้าใจอะไรบางอย่างทันที ภรรยายังถามถึงสถานการณ์ในประเทศช่วงนี้ คุณฉลาดประสานการแสดงทันที เธอรู้ด้วยว่าเศรษฐกิจของเวียดนามเพิ่งเติบโตอย่างรวดเร็วราวกับว่าวในสายลมกำลังจะมั่งคั่งเท่ากับสหรัฐอเมริกาแล้ว ร้านอาหารของเราก็เฟื่องฟูมาก ลูกค้าทุกคนได้ยินชื่อแอนนาและเข้ามาหา พูดแล้วบรรยากาศกลับกลายเป็นธรรมชาติอย่างประหลาด หวังจิงและภรรยาของเขาต่างก็มองดูหุ่น บรรยากาศค่อนข้างสับสน แต่หุ่นไม่ใส่ใจ ยังบอกกับภรรยาของหวังจิงว่าเขากับแอนนามั่นกันแล้ว แอนนาเกือบสำลักน้ำเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ส่วนรักแรกหวังจิงก็ตาแดง ตอนนี้พี่ชายเรียกเธอมาปรึกษาเรื่องการแบ่งทรัพย์สิน ภรรยาของหวังจิงก็ต้องไปดูแลลูก เหลือเพียงผู้ชายสองคนนั่งเคียงข้างกัน หวังจิงถามว่าคุณเป็นใคร คุณไม่ตอบหวังจิงถามอีก อย่าล้อเล่นกับแอนนา ชีวิตของเธอช่างน่าเศร้าพอแล้ว ไม่สามารถยอมรับผู้ชายแบบคุณอีกได้ คุณเข้าใจไหม หุนทนต่อการเยาะเย้ยนี้ไม่ไหว จึงกำลังจะทุบตีเขาทันที แอนนารีบวิ่งไปถามหุนว่าทะเลาะกันทำไม หุนบอกว่าหวังจิงใช้จานของเขา โดยไม่ขอโทษ เพื่อปกป้องเธอเขาจึงเปลี่ยนไปเป็นเหตุผลอื่น แอนนามองไปทางหวังจิง อารมณ์ที่เธอกักขังมานานหลายปี ในที่สุดก็ถึงเวลาระเบิด ทำไมถึงกล้าใช้จานของเขา มันไม่ใช่ของคุณล่ะ เพราะในสายตาของเธอรักแรกหวังจิงคือคนที่ทำร้ายเธอที่สุด เพราะเขาเธอต้องติดคุก7 ปี เขาติดหนี้เธอคำขอโทษ พี่ขอโทษ เวลาผ่านไปแอนนาต้องกลับเข้าคุกอีกครั้ง บนรถบัสเธอบอกลาหุ่น แต่สักพักก็เห็นเขามานั่งข้างเธอ แอนนามองเขาด้วยสายตาประหลาดใจแล้วยิ้ม นานๆจะได้เห็นเธอยิ้ม สุดท้ายรถก็จอดข้างทางเพื่อพักผ่อน หุ่นลงจากรถเพื่อรับโทรศัพท์ จู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งลักพาตัวเขาไป เป็นสามีของพี่สาวรวยที่ให้เงินเขา เขาว่าพี่สาวรวยคนนั้นตายแล้ว เขาจะโทษให้หุ่นต้องเข้าคุก หุ่นรู้ดีว่าตัวเองหลบไม่ได้แล้ว เขาเดินไปข้างหน้าของแอนนาและจูบเธออย่างเร่าร้อน แอนนาไปซื้อกาแฟ แต่เมื่อเธอกลับมาก็ไม่เห็นเขา 2 ปีต่อมาเธอได้รับการปล่อยตัว เธอกลับมาที่ร้านกาแฟเก่าในวันที่หุ่นจากไปโดยไม่บอกลา รอเขามาโผล่มาเซอร์ไพรส์เหมือนเมื่อ2 ปีที่แล้ว สวัสดี ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ